สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อียายตุ๋ยอั่น อั่นพาพ่อใหญ่มานั่ง อั่นเว้ากับพี่น้องนะจ้ะเนาะมื้อนี้เพิ่นไปโรงพยาบาลกลับมาเพิ่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากเว้ากับไปแฟนคลับเพิ่นเพิ่นบ่ได้เจอพี่น้องโดนเดี๋ยวเพิ่นสิอั่นสิให้เพิ่นเว้ากับพี่น้องนะจ้ะเนาะ What do you want to say to your fan club now? Want to say something to your fan club now?
Hello, how are you all? You, we went to the hospital.
อืม
Bit worried about all the messing about, but they done everything well.
อืม
And sat there, waited for a moment.
Yeah.
The ambulance took us and brought, brought us back.
อืม
Different motors,
อืม
different sides as well. When I went one way and come back another.
Yeah โอเค อันเพิ่น เพิ่นมีนัดไปอั่นตรวจตาจ้ะเพิ่นมีนัดไปไปลอกตา อันไปอิหยังก็เขาเอิ้น cataract นะจ๊ะเนาะ อันตาเราอั่นมองบ่เห็นแล้วจ้ะมองบ่เห็นนี่คือแบบมันเราเห็นแบบลางๆอะจ้ะอ่านคืออ่านหนังสือนี่อ่านบ่บ่ได้แล้วบ่รู้เรื่องตัวหนังสือแล้ว บัดนี้เพิ่นนั่น เพิ่นไป เพิ่นไปหาหมอเพิ่นก็ย้านแหมจ้ะเพิ่นเพิ่นบ่อยากอั่นจริง ๆ แล้วน่ะเรามีนัดตั้งแต่ ปีที่แล้วเดะจ้ะ ไอ้ ปลายปลายปีที่แล้วบัดนี้อั่นอั่นเขาอั่น เขาก็ สิไปลอกตาเลานี่แล้วเลยว่าฉันบ่ไปว่าซั่นว่า ฉันยอมตาบอดว่าซั่นเพิ่นว่าฉันย้านโรคว่าซั่นว่าเอ้าพ่อใหญ่นี่ย้านบัดนี้ไปเที่ยวนี้เพิ่นก็ย้านเดะจ้ะเพิ่นก็ย้านเพิ่น เพิ่นเป็นห่วงยายตุ๋ยเพิ่นว่าหาที่ฉันเป็นหยังไปเธอสิอยู่จั่งใดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นย้าน อันก็เลยว่าเธอบ่ต้องย้านดอกเขาไอ้ดูแลดีอยู่เขาอั่นรักษาความอ่าห่างแล้วก็รักษาความห่างแล้วก็มีสเปรย์มีเจลมีหยังล้างมืออย่างดีเขาเฮ็ดดีอยู่มื้อเช้านี่เลาก็นัดเขาก็อั่นมารับเลาแต่เช้าเพราะว่าเลามีนัดตั้งแต่แปดโมงเด้อจ้ะเนาะ ยายตุ๋ยตื่นแต่ตีสี่พู้นมื้อเช้านี่มาล้างมาอาบน้ำมาสระผมเฮ็ดอิหยังให้เลาแต่งตัวให้เลาจนว่าอั่นพู้นน่ะเขายายตุ๋ยเขาบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าฟ้าวหลายอั่นมันนั่นจนสิเฮ็ดให้อิหยังให้เลาแล้วเนาะจ้ะเนาะใช้เวลาโดนโดนเดะกับพ่อใหญ่เฮ็ดอั่นอาบน้ำอาบท่าเฮ็ดอิหยังให้เลานี่ อั่นพยาบาลเอ๊ยบ่พยาบาลรถอั่น ambulance เขาก็แบบมาเอาเลาไปแล้วเขาก็ฉีดสเปรย์ฉีดอิหยังให้อย่างดีฉีดเอ่อเจลอิหยังเขาก็เฮ็ดอย่างดีเนาะจ้ะอยู่เทิงเทิงรถเขาก็เขาก็เฮ็ดดีอยู่ คืออั่นไปฮอดโรงบาลเขาก็ดูแลเขาก็เฮ็ดดีเขาก็นั่นไอ้มีสเปรย์มีหยังให้รักษาความห่างคือเก่าแหละจ้ะเพราะว่าเขาก็ย้านคือกันเนาะจ้ะเนาะบัดนี้อั่นพ่อใหญ่เลาย้านหยังว่าติเลาย้านว่า คันถ้าสมมุติฉันเป็นอิหยังไป อั่นเธอสิอยู่จั่งใดว่าซั้นเพิ่นว่า เอ้าพ่อใหญ่ เขาฉีดยากันอันอันนั่นแล้วหลายหลายแล้วมันบ่เป็นอิหยังดอกก็เลยว่าบ่ต้องมาย้านดอกก็เลยว่าจั่งซี้ อันสิออกไปข้างนอกแต่ละเทื่อนี่เลาก็กำชับคือหยังเดะจ้ะเลาย้านพ่อใหญ่เลาย้านย้าน อันบัดนี้อั่น มาฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็เลยว่านั่นเดี๋ยวฉันสิอั่นอันลองมาอั่นอันอันคุยกับอันแฟนคลับฉันก่อนว่าซั่นว่าฉันบ่ได้พ้อเพิ่นโดน อันฉันละดีใจว่าซั่นก็เว้าบ่เป็นเดะจ้ะบัดนี้เลาเลาบ่แม่นเว้าบ่เป็นคือเลาคิดบ่ออกอะจ้ะ คิดบ่ออกดอกว่าสิเว้าอิหยังเนาะจ้ะเนาะป๊า I just talking about the you miss uh, your fan club. What what you want to say to them?
Well, I'm here now.
<laughs>
You've been listening to all
เออ
the my wife sat here.
<laughs>
I don't know what she said and what she hasn't said now.
So don't worry. You just talk about the you you said you miss your fan club. You uh what what you want to say to them?
Well, my fan club been looking at me.
<laughs>
<laughs> Oh dear.
เราเว้าหยังบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องเราคิดบ่ออกดอก สมองบ่สั่งงานเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่คือตอนคิดจะเว้าอยู่แต่ว่า แต่ว่าเว้าบ่ออกเนาะจ้ะเนาะบัดนี้อั่นยายตุ๋ยก็อั่นอั่นสิพาเพิ่นมาเฮ็ดอั่นมาเฮ็ดเงินอั่นเงินอีกช่องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะอันเงินเป็นเงินเก่าเงินเก่าของไอ้ไอ้ต่างประเทศนี่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เลยอั่นว่าอั่นเดี๋ยวเธอเว้าก่อนเดี๋ยวฉันสิมาเฮ็ดเรื่องเงินเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า อันเฮ็ดช่องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะช่องชวีดาวแนมเด้อจ้ะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งเงินเก่าไปเบิ่งได้อจ้ะเป็นเงินในของต่างประเทศไอ้ทุกประเทศเลยจ้ะแต่ว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดของประเทศอังกฤษก่อนนะจ้ะเนาะยายตุ๋ยลงของประเทศไทยไปแล้ว ประเทศไทยยายตุ๋ยลงไปแล้วไอ้คลิปหนึ่งแต่ว่าอันจักว่าวิดีโอมันเป็นอีหยังมันละเป็นลายๆไหมจ้ะอัน อัปโหลดลงไปแล้วเป็นลายๆบัดนี้ ยายตุ๋ยก็เลย เฮ็ดอันนี้สิสิบ่สิบ่ตัดต่อบ่หยังเด้จ้ะยายตุ๋ยเฮ็ดแล้วยายตุ๋ยก็สิลงไปเลย เพราะว่านั่น ไอ้ใช้แอปตัดต่ออันที่ยายตุ๋ยใช้นั่น มันมีปัญหาคืออิหยังก็บ่รู้ยายตุ๋ยก็เลยเออ อันบ่ทันไปเรียนรู้วิธีตัดต่ออันใหม่เนาะจ้ะเนาะก็เลย สินี่ล่ะถ่ายแล้วก็สิเอาลงเลยเด้จ้ะบัดนี้สร้างหัวมันเถอะ อ่ะป้า I think we have to finish now. You want to say something?
Well,
Hmm?
I will say goodbye for now
อ่า goodbye for now อัน
and see you another day.
อ่าโอเคก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ยายตุ๋ยบ่มีหยังดอกอันก็มาบอกให้ฟังเรื่องอันพ่อใหญ่อันความย้านของเพิ่นเพิ่นย้านนั่นเพิ่นย้านว่าหาแต่เพิ่นเป็นหยังไปย้านยายตุ๋ยอยู่ลำบากว่าซั่นจ้ะก็เลยนี่ล่ะก็มาบอกให้ฟังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจังค่อยเจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะก็ฝากเข้าไปเบิ่งคลิปไปไอ้ไปเบิ่งในช่องชวีดาวแนมเด้อจ้ะเด้อเพิ่นสิเอาเงินมาให้เบิ่งเงินเก่าของประเทศอังกฤษเนาะจ้ะเนาะก็แค่นี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับป้า
สวัสดีครับ